iyada chanel แค่ จะไปฟังพระเทศน์มหาเทศ
เทศมหาชาติ
เทศน์มหาชาติ
ค่ะมีอะไรบ้าง
มี กล้วยช็อกโกแลต
หนึ่ง
โอริโอ น้ำ
อือหือเขาเรียกกันเทศลูก
นี่คืออะไรอ่ะถุง ถุง
อ่า
น้ำ
เทศมีดอกไม
สาหร่าย
้
ธูป ถั่ว
โอเคไปแล้วเราไป
คุกกี้ เยลลี่
อ่าเดี๋ยวเราไปที่วัดกันนะคะ
นมเวทมัว ค่ะ
ไปที่วัดนะ
ทิชชู่ ใช่ค่ะ
ไป
แล้วก็ดอกไม้
ค่ะค่ะไปไป
จุกลี่
ไปยายถือเป็นโตไป
ไปไปเร็ว
ไป
ไปทำบุญค่ะ ยายขี้เกียจไปเอาหมูได้เอาไหม
ทำดีๆไม่น่ารัก
จุ๊บหนู
ต้องเขย่าฟัก
เออ
แล้ว
สีเขียวแล้วไม่เสียแล้วอันนี้คนละตัว
ขอที่ฐาน แม่ขออธิษฐาน
เอาเรียกคุณตา
ลุงตาพี่ออยหนูเอามาเข้ามาให้แล้วนะคะ
ไป
นี่คืออะไรอ่ะ เนี่ย
ยางนะระวังยางนะดิเด็กตาบอดเลยนะ
อันทะเลเทพว่าอิงนางวาจาเป็นยาทาน ให้พระจิตกินมะรสมาหลักย่างตามพระอาญาโภชนาที่ยังเหลือเนื้อย่าง แห้งก็ห่อเยี่ยวให้สำนักเรานักเตเทศดรราชก็กล่าวว่าดูก่อนมหาพานทุกขา
เมื่อวานนี้นั่งเรือกันหลายกัน
หรือสารนามว่าเขาหิมพาน
เมื่อวานนี้ตั้งเจ็ดกัน
นั้นภูมิ ที่ถูกเถินในแห่งผาภูมิระที่ก็
ถ่ายไว้ทำไมยังไม่
ปาเกิดมาแห่งหินที่เอาเนื้องอก
นี่
เป็นแง่มุ่งสงบชนะไหล บางแห่งพวกลายลุกไล่ตะวัน
คนเยอะมาก
เป็นดอก ได้ รอบพยาเครื่องพโยยาพยัคฆ์เทพพระอินทราอันหนึ่งว่า เนินพระนม อาสนะสีพระอินทร์พระกายเทียมประดับแดงดูสละห้าโมพระพุทธาหกวาง ยาดูพระยอใหญ่กับ ซึ่งสร้างบทไฟพระตาสายสีเกียรติ บนฟ้า หักไม้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจยทานัง ปาริสุทธัง อาสวะ ขยวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจยทานัง ปาริสุทธัง อาสวะ ขยวหัง โหตุ ตติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจยทานัง อา
ได้งอกงาม
อย่าดามาดิ ดาเข้าไปใกล้ๆดิ
เพื่อบำเพ็ญ
ดาเข้าไปดิ
ประโยชน์แก่สังคมให้ผู้อื่นได้รับความสุขความสบาย
เข้าไปอีก จับเลย
จากการบริจาคทาน เพื่อให้ผู้ฟังได้นำไป
มันกำลังกิน เกสรดอกไม้
เป็นข้อคิดพิจารณานำไป
ตัวใหญ่มาก
เป็นแนวทางแห่งการ